สามโอเคครับ
ครับก็สวัสดีนะครับผมอาจารย์มักตาครับจากภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลและเมคาทรอนิกส์คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำงานวิจัยที่ผมได้ดำเนินการตอนนี้นะครับงานแรกนะครับเกี่ยวกับ gasification ของ ชีวมวลนะครับซึ่งงานวิจัยชุดทดลองเนี่ยก็คือตามที่ได้แสดงตรงนี้นะครับก็คือเราเอาเชื้อเพลิงชีวมวลซึ่งเป็นกากปาล์มนะครับใส่เข้าไปใน reactor แล้วก็ ให้เกิดการเผาไหม้ที่เป็นแบบ gasification นะครับซึ่งเราจะได้เชื้อเพลิงแก๊สออกมานะครับซึ่งอยากให้ทุกคนได้ดูเนี่ยคือลักษณะเป็นเชื้อเพลิงแก๊สนะครับ ซึ่งสามารถที่จะเผาไหม้ซ้ำได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็กรณีที่ถ้าเป็นการ เผาไหม้สมบูรณ์ข้างในเนี่ยก็จะมีเป็นเชื้อเพลิงเราได้ดูแก๊สที่เป็น จะออกเป็นสีขาวๆนะครับซึ่งลักษณะแบบนี้เนี่ยก็คือไม่สามารถที่จะเผาไหม้ ได้ซ้ำครับซึ่งแก๊สที่เผาไหม้ได้ซ้ำเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะนำไปเป็นเชื้อเพลิงแก๊สเพื่อที่จะทดแทน LPG นะครับแล้วก็งานที่2ที่กำลังดำเนินงานตอนนี้นะครับก็คือ การนำ น้ำมันปาล์มดิบ มาทำเป็นเชื้อเพลิงนะครับ เพื่อ ใช้ในอุตสาหกรรมนะครับอย่างเช่น boiler หรือว่าการปรุงอาหารในอุตสาหกรรมอย่างนี้ครับแล้วก็งานที่ทำเนี่ยก็คือเราได้นำเชื้อเพลิง เป็นเชื้อเพลิงดีเซลนะครับแล้วก็ผสมน้ำมันปาล์มเข้าไปนะครับอย่างเช่นชุดทดลองที่ได้แสดง ตรงนี้ข้างล่างนี้นะครับแล้วก็ลักษณะเปลวไฟที่ได้เผาเนี่ยก็คือ ตามนี้นะครับอย่างเช่นที่เราอุ่นที่อุณหภูมิ 90 องศาเนี่ยลักษณะเปลวไฟ จากหัวฉีดเนี่ยก็ อาจจะมีระยะที่ยาวนะครับแล้วก็ถ้าเรา อุ่นที่100 องศาเนี่ยก็คือรูปกลางนะครับก็จะเห็นลักษณะเปลวไฟเนี่ยก็จะ ใกล้หัวฉีดมากขึ้นนะครับแต่ถ้าเราอุ่นที่อุณหภูมิ สูงขึ้นไปก็110 องศาเนี่ยก็จะเห็นเป็น ลักษณะเปลวไฟขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ระยะจากหัวฉีดถึงเปลวไฟเนี่ยก็จะมีขนาดที่แคบลงนะครับซึ่งตรงนี้จะเห็นลักษณะการลามที่ ใหญ่ขึ้นแล้วก็เราจะ apply ตรงนี้นะครับไป ศึกษาตัวแปรตรงนี้ไปใช้ ใน งานในอุตสาหกรรมต่อไปครับขอบคุณครับ
โอเคครับ